You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
เดี๋ยวขอเชิญทางด้านน็อตนะครับมาพูดในเรื่องของงบนะครับก่อนนะครับก็คือ เค ที บี กับ TTB เนี่ยที่ออกมา beat ตลาดคาดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวขอเชิญน็อตเข้ามาได้เลยครับ
ครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน แล้วก็สวัสดีพี่ปุ๊พี่เปรมนะครับ อ่าก็ทำหน้าที่แทนพี่ไอซ์อีกวันหนึ่งในส่วนของตัวงบสองตัวที่เป็น topic ของทางเรานะครับ ก็เมื่อวานมี report งบออกมาสองตัวนะครับ คือตัว ที ที บี กับ เค ที บี ก็เดี๋ยวขอเริ่มที่ ที ที บี ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ ที ที บี เนี่ยก็ประกาศกำไรไตรมาสหนึ่งออกมาที่ สี่พันสามร้อย ล้านนะครับ ก็ตรงนี้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ก็ดีกว่าที่เราคาดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ตลาดคาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หลักๆมาจากตัวสำรองที่ต่ำกว่าคาด แล้วก็ในแง่ของค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าคาดนะครับ กำไรที่โตได้ในเชิง คิว ออน คิว เนี่ยก็มาจากในส่วนของตัว Credit Cost ที่ลดลงประมาณ สิบสี่ basis point นะครับ ตามตัว เอ็น พี แอล formation ต่างๆที่ปรับตัวดีขึ้น
โอเค
สำหรับกำไรที่โตได้ในเชิง year on year เนี่ยก็มาจากตัว นิม นะครับที่ expand ขึ้นตามการปรับขึ้นตัวดอกเบี้ยนะครับ
เอ่อพอดี
แล้วก็ในแง่ของค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะครับ
ที่เอาของลง
ก็กำไรไตรมาสหนึ่งก็คิดเป็นประมาณยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของประมาณการกำไรทั้งปี
ว่า คือ เดี๋ยว ที่แชร์ไปเนี่ยให้ส่งให้
นะครับ ใน operation เนี่ยพีพีโอ
รู้อยู่ว่า
พี หรือกำไรก่อนการตั้งสำรองเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย ล้านนะครับ flat คิวออน
มันมี
คิว โต เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ดีกว่าที่ทาง พี ไอ คาด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่งมาแล้ว
ในเชิงของตัวสินเชื่อเนี่ยลดลงนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้ง year on year แล้วก็ คิว ออน คิว หลักๆเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ของ ที ที บี นะครับที่จะ switch ในส่วนของการ ในส่วนของตัว corporate segment เนี่ยไปเป็นในทางที่เป็นตัว high yield retail segment มากขึ้นนะครับดังจากที่จะเห็นได้จากตัว corporate loan ที่ลดลงประมาณ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เทียบ คิว ออน คิว
อ๋อไม่เป็นไร
นะครับแล้วก็มีการ ที่ทางลูกค้า corporate บางส่วนเนี่ยก็มีการจ่ายคืนวงเงินต่างๆมากขึ้นในช่วงไตรมาสนะครับทำให้ตัว loan เนี่ยลดลงมานิดหน่อยนะครับ เอส เอ็ม อี loan ก็ลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เกือบๆ สองเปอร์เซ็นต์ เทียบ คิว ออน คิว นะครับก็คือ ที ที บี เองก็มีการ strict มากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อใน segment นี้นะครับ ด้วยเหตุผลต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นก็เลยทำให้ในแง่ของตัว loan yield เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาเป็นประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นมาทั้งในเชิง year on year แล้วก็ คิว ออน คิว ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นประโยชน์ที่ที่ทาง ที ที บี ก็ได้รับจากการที่เขาปรับตัว lending rate ขึ้นมาในตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังนะครับต่อเนื่องมาอย่างไตรมาสที่หนึ่ง นะครับ อย่างไรก็ดี นิม narrow ลงมาประมาณ แปด basis point เทียบ คิว ออน คิว หลักๆก็คือมาจากตัว cost of fund ที่ก็เพิ่มขึ้นตามตัว เอฟ ไอ ดี เอฟ บี ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องในแง่ของค่าใช้จ่ายเนี่ย OPEX ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาจากค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัว Marketing หรือว่าค่าใช้จ่ายพนักงานที่ก็ลดลงนะครับทำให้ ตัว Cost to Income ในไตรมาสนี้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสที่หนึ่งก็ลดลงมาทั้งในเชิง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ ที ที บี ทำได้ดีในไตรมาสนี้เนี่ยก็คือในแง่ของการควบคุมคุณภาพสินทรัพย์นะครับออกมาที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ in line กับทางที่ พี อาร์ เอส คาดนะครับแล้วก็ เอ็น พี แอล formation เนี่ยก็ดูค่อนข้างดีทั้งในเชิง Q on Q แล้วก็ Year on Year ก็คือลดลงมาพอสมควรนะดีกว่าที่คาดไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เองเนี่ยสำรองก็เลยออกมาต่ำคาดนะครับประมาณ สิบห้า basis point แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของตัว loan loss coverage ratio เนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากร้อยจาก หนึ่งร้อยสามสิบแปด เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างแข็งแกร่งในเชิงของ asset quality นะครับ มองออกไปข้างหน้าเนี่ยก็มองว่างบไตรมาสที่สองเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตได้นิดหน่อยในเชิง Q on Q หลักๆมาจาก นิม ที่ดีขึ้นนะครับตามตัว loan mix ที่ปรับไปเป็น ตัว retail มากขึ้นนะครับแล้วก็ในแง่ของการปรับตัว lending rate ขึ้นนะครับแม้ว่า cost of fund จะขึ้นแต่อาจจะขึ้นในดีกรีที่ช้ากว่า นะครับ เอ็น พี แอล ต่างๆแล้วก็ credit cost เนี่ยน่าจะยังเห็นการควบคุมได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับก็เป็นปัจจัยหนุนในเชิงของกำไรนะครับกำไรที่โตในเชิง year on year ก็ คิว สอง เป็นฐานต่ำนะครับก็น่าจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างแน่นะครับ ใน ที ที บี เนี่ยก็ยัง maintain outperform นะครับ target price บาทเจ็ดสิบสามก็ยังเป็น top pick สำหรับตัว sector bank ก็ยังชอบในส่วนของตัว asset quality ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็ valuation ที่ค่อนข้าง attractive รวมถึงตัวกำไรปี สองพันยี่สิบสาม เองที่คาดว่าน่าจะโตได้ระดับสักประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ครับ อันนี้เป็น ที ที บี ครับจะ ให้ไปต่อที่อีกตัวหนึ่งได้ไหม
ถ้างั้นเดี๋ยวขอขอถามคำถามสั้นๆนิดเดียวนะครับว่า ในฐานะที่น็อตเนี่ยดูในกลุ่ม leasing นะครับมาเนี่ยก็อยากจะถามว่าในในใน
ครับ
part ของ ที ที บี เนี่ย ความเสี่ยงในเรื่องของการขาดทุนรถยึดเนี่ยเมื่อเทียบกับแบงก์เช่าซื้ออื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
โอเคครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่า ที ที บี เขาเป็นแบงค์ที่คุมความเสี่ยงเรื่องสินเชื่อเช่าซื้อตรงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าไปดูในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการขยายพอร์ตสินเชื่ออย่างรวดเร็วมากนักนะครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาก็ก็ก็เลยมองว่ากลยุทธ์ที่ค่อนข้าง conservative ของตัว ที ที บี เนี่ยน่าจะทำให้เห็นผลขาดทุนที่ไม่ได้มากนักเหมือนแบงก์เช่าซื้ออื่นๆที่อาจจะดูบู๊กว่านะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในแง่ของ ที ที บี เนี่ยเขามีสัดส่วนตัวสินเชื่อบ้านแล้วก็สินเชื่อที่เป็นลูกค้า corporate ขนาดใหญ่เยอะกว่าในเชิงเปรียบเทียบก็คือ risk มันต่ำกว่าแหละเมื่อเมื่อเทียบกับแบงก์เช่าซื้อตัวอื่นๆที่เป็นตัวเปรียบเทียบกันนะครับก็ก็ในในภาพรวมๆก็คือถือว่าเขาควบคุมได้ค่อนข้างดีกว่าเมื่อโดยเปรียบเทียบกับแบงก์เช่าซื้อแบงก์อื่นๆครับพี่ปูครับ
ครับโอเคถ้างั้นเชิญไปต่อที่ เค ที บี ได้เลยครับ
โอเคครับ ก็ เค ที บี เมื่อคืนส่งงบเกือบสี่ทุ่มนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ากับการรอคอยนะครับ ไตรมาสที่หนึ่งรายงานประกาศกำไรออกมาที่ประมาณเกือบเกือบ เกินหมื่นล้านนะครับ หมื่นหกสิบหกล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Year on Year เป็น Record High ของบริษัทนะครับ กำไรที่ออกมาดีกว่าที่ทางเราคาด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ Bloomberg Consensus คาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลักๆมาจากตัว เอ็น ไอ ไอ แล้วก็ Non เอ็น ไอ ไอ ที่แข็งแกร่งนะครับ ตัว Earnings ที่โตได้ในเชิง Q on Q เนี่ยก็มาจากตัวรายได้ดอกเบี้ยนะครับตัว เอ็น ไอ ไอ ที่ดีขึ้นตาม นิม แล้วก็ตัว Cost to Income ที่ลดลงนะครับ Earnings ที่โตได้ในเชิง Year on Year ก็มาจากทั้ง เอ็น ไอ ไอ แล้วก็ Non เอ็น ไอ ไอ นะครับกำไรไตรมาสที่หนึ่งก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับ คิดเป็นประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการกำไรทั้งปีของเรานะครับ ใน Operation เนี่ยตัวกำไรก่อนการตั้งสำรองหรือ พี พี โอ พี เนี่ยจบที่ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Year on Year เป็น Record High เช่นเดียวกันสำหรับตัว พี พี โอ พี รายไตรมาสนะครับ แม้ว่าเราเห็น Gross Loan หรือว่าตัวพอร์ตสินเชื่อเนี่ยอาจจะเห็นกันในในระดับที่ flat ในเชิง ที่ที่ สองจุดหก trillion นะครับ แต่ว่า พี พี โอ พี เนี่ยโตได้ทั้งในเชิง Year on Year แล้วก็ Q on Q อย่างแข็งแกร่งมาจาก สาม เหตุผล นะครับหนึ่งก็คือ นิม ขยายตัวขึ้นนะครับทั้งในเชิง Year on Year แล้วก็ Q on Q พอสมควรมาอยู่ที่ระดับประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองก็คือ Cost to Income เนี่ยก็ลดลง เจ็ด percentage point Q on Q สาม percentage point Year on Year อยู่ที่ สามสิบแปด แล้วก็ในแง่ของตัว Net Fee Income ที่ก็ปรับตัวดีขึ้นนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ Year on Year หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q ก็ในเชิง Operation เนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับในเชิงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา Asset Quality นะครับก็ดูค่อนข้างยังยังดูค่อนข้างดีนะครับ เอ็น พี แอล ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อยจาก สามจุดเก้า ในไตรมาสที่สี่ แต่ว่าทรงตัวในเชิง Year on Year นะครับ New เอ็น พี แอล Formation เนี่ยก็ลดลง เมื่อเทียบกับไตรมาสที่สี่ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ก็ Credit Cost ไตรมาสนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า basis point นะครับก็เพิ่มขึ้นทั้งในเชิง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะฮะก็ มันก็เป็นไปตามตัว loan segment ที่เปลี่ยนไปเป็นตัว retail loan ที่อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับก็เลยมีการตั้งสำรองขึ้นมาเพื่อเป็น buffer กับตรงนี้นะครับ retail loan ในไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันมันเพิ่มจาก สี่สิบสองจุดเก้า มาเป็น สี่สิบสามจุดสาม นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ coverage ratio ในไตรมาสนี้ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เพิ่มขึ้นมาทั้งในเชิง year on year แล้วก็ Q on Q ก็เป็นภาพของ asset quality ที่ดูค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ เค ที บี มองออกไปไตรมาสสองเนี่ยก็ยังมองว่า earnings น่าจะเห็นการเติบโตได้ค่อนข้างดีในเชิง year on year นะครับหลักมาจากหนึ่งก็คือ เอ็น ไอ เอ็ม น่าจะ wide น่าจะกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนแบงก์อื่นๆที่มีการปรับตัว lending rate ขึ้นนะครับแล้วก็ เค ที บี เองก็เป็นแบงก์ที่จะ switch ไปตัว retail loan มากขึ้นที่ในแง่ของตัวผลตอบแทนเนี่ยมันสูงกว่านะครับสองก็คือในแง่ของตัว net fee income ที่น่าจะดูดีขึ้นจากทั้งตัว loan related fee กับ bancassurance นะครับ สามก็คือในแง่ของตัว cost to income ที่ก็เห็นว่าทำได้ดีแล้วน่าจะทำได้ดีต่อนะครับในแง่ของตัวน่าจะมี economy of scale ที่ดีขึ้น นะครับในในเชิง คิว วัน คิว เนี่ยก็ยังยืนว่าเราอาจจะได้เห็น เค ที บี report earning ที่หมื่นล้านเนี่ยต่อไปในไตรมาสที่สองนะครับอาจจะดู flat แต่ก็ถือว่าเป็น earning ที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีนะครับ ในคำแนะนำก็ยังเป็น outperform นะครับสำหรับ เค ที บี target price ยี่สิบบาทสี่สิบ ก็ในมุมของตัว เค ที บี ก็ยังเป็น top pick นะครับสำหรับ sector bank ตัวที่สองนะครับก็ชอบในมุมของการที่กลยุทธ์ของบริษัทแหละที่พยายามจะขยายตัว loan yield นะครับไปบุก retail loan segment มากขึ้นไปปล่อยสินเชื่อพวกพนักงานกับพวกพนักงานรัฐวิสาหกิจต่างๆมากขึ้นรวมถึง valuation ปัจจุบันก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ price to book ศูนย์จุดหก เท่าแล้วก็ อาร์ โอ อี ก็ยังถือว่าอยู่ในเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เก้าจุดสาม ถึง เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ยังก็ก็เป็น top pick อีกตัวหนึ่งใน sector bank ที่รายงานงบออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งครับพี่ปุ๊พี่เปรมครับ
โอเคครับแล้วดูเหมือนเนี่ยเอ่อ เค ที บี เนี่ยออกมาเนี่ยจะดูดีหมดเลยนะครับตั้งแต่ Top Line มา พี พี โอ พี ก็ทำ New Record มา เอ็น พี แอล ก็เอ่อนิ่งๆอ่าอย่างเงี้ยดูดีหมดเลยเนี่ยแล้วมันมีปัจจัยอะไรเฉพาะตัวที่นักลงทุนควรจะต้องจับตามองสำหรับ เค ที บี หรือเปล่าครับ
โอเคครับ สำหรับ เค ที บี เนี่ยเราเราก็ก็อย่างที่พี่ปูบอกนะครับว่าแนวโน้มธุรกิจต่างๆเนี่ยมันยังไปได้ค่อนข้างดีทั้งรายได้กลุ่มค่าใช้จ่ายต่างๆก็ทำได้ on track นะครับ อาร์ โอ อี ที่ก็ เราเราคิดว่า อาร์ โอ อี ที่จะ improve ขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนด valuation ในระยะยาวของตัว เค ที บี นะครับก็ ส่วนปัจจัยที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามในระยะสั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกโครงการจากทางภาครัฐทางรัฐบาลนะครับที่ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่ในช่วงเดือนหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับเพราะว่า เค ที บี เองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นภาครัฐนะครับแล้วก็มีลูกค้าหลักๆราวๆหนึ่งในสี่ก็เป็นสินเชื่อภาครัฐเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็เป็นน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงหรือแคมเปญใหม่ๆออกมาหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าเราก็ไม่ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่ามันจะออกหน้าไหนมันอาจจะออกหน้าบวกหรือหน้าลบก็ได้ก็ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ก็คิดว่าเป็นปัจจัยเฉพาะตัวแหละสำหรับ เค ที บี ที่ทางนักลงทุนน่าจะต้องติดตามครับพี่ปุ๊พี่เปรมครับ
ครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวขอเชิญพี่เปรมเลยครับ
อ่าได้ครับผมก็คืออ่าเดี๋ยวคร่าวๆก่อนที่ตัวกลุ่มแบงก์ก็คือยังเรายังเลือกตัว เค ที บี กับ TTB เป็น top pick อยู่ ซึ่ง result ออกมาก็โทนไปทางบวกใช่ไหมครับที่ที่มินอตพูดนะสองตัวนี้มันยังเป็น top pick อ่ะโอเคได้ครับผม มาดูทางเทคนิคกันบ้างแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากตัว ที เอ็ม บี ธนชาตหรือตัว TTB ก่อนแล้วกัน ก็ทรงหรือรูปแบบยังเป็นตัวที่ดูดูเก่งอยู่นะคำว่าเก่งอยู่ก็คือยังนิ่งๆอยู่ในโซนค่อนไปทางด้านบนนะครับ ก็มองได้ทั้งบวกและลบแล้วกัน ถ้ามองในเชิงลบก็จะเห็นว่าการดีดตัวขึ้นมาพอขึ้นมาใกล้ๆแถวจุดสูงตัวเดิมๆที่เขาทดสอบอยู่ตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมาตีซะบาท สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบแปด แถวนั้นนะครับ ขึ้นมาบริเวณนี้มักจะมีโดนถูก take profit นะครับ ตอนที่โดนแรงหน่อยก็เป็นช่วงปลายเดือนมกราที่โดน take ลงมาค่อนข้างจะแรง แต่ลงมาก็ทำตั้งหลักได้แถวๆสักหนึ่งบาทยี่สิบเก้า แล้วก็เริ่มฟื้นตัวกลับขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างไรก็ดีพอวิ่งขึ้นมาเข้าใกล้ high เดิม อาการออกไปในทางแฟดคำว่าแฟดก็คือพักกรอบโซนด้านข้าง แล้วก็ย่อตัวสั้นๆ ถอยลงมาใกล้ๆกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ ถ้าดูภาพสั้นอาจจะยังดูติดโซนแนวต้านแถวๆ high เดิมครับแต่จาก result ที่ออกมาไปในโทนทางบวกก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ภาพของราคาการถอยอาจจะไม่ได้ลึกมากนัก แล้วก็ตัวตัวของโมเมนตัมในภาพใหญ่ ถ้าทรงยังเป็นในทางทิศทางของ positive วิ่งอยู่ใน channel ที่เป็น uptrend channel ยกขึ้นไปเนี่ย upside ก็ยังพอมีนะครับ สัญญาณในตอนนี้ก็คงมองของตัว TTB ถ้ามีอยู่ผมว่ายังพอน่าจะคุ้มเสี่ยงนะ ที่จะถือ Let Profit Run ก็มีโอกาสที่จะ break high แถวๆหนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ที่เป็นด่านระยะสั้น และเป้าถัดไปถ้าเป็นตามนั้นเนี่ย upside ก็น่าจะเริ่มเปิดมากขึ้น วิ่งขึ้นไปหาแนวโซนบนของตัวช่องขนาดยกตัวตามภาพที่เห็นนะครับโซนแนวรับใกล้ๆก็ low ระยะสั้นที่ทำไว้แถวบาท สามสิบเก้า น่าจะเป็น support ตัวแรก หรือถ้าเซลงมาลึกหน่อยพร้อมกับ sentiment ตลาดที่ดูไม่ดีเนี่ยถ้าลงมาแตะแถวขอบด้านล่างสักบาท สามสิบสี่ บาท สามสิบห้า แถวนั้นอาจจะเป็นจุดที่ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับทำไมถึงยังมองภาพสั้นยังไม่ค่อยเด่นมากนักก็ยังเห็น เอ็ม เอ ซี ดี ย่อตัวลงมาอยู่ ยังมีโอกาสที่จะมีการ correct ถอยลงมา ก็มองโซนย่อตัวลงมาสำหรับคนที่จะรอรับใหม่นะครับหนึ่งบาทสามสิบเก้า แล้วก็สักหนึ่งบาทสามสิบห้า แล้วกันจะได้ปักหมุดจำได้ง่ายขึ้นโซนแนวต้านมีอยู่ที่ หนึ่งสี่เจ็ด แล้วถ้าดูตามภาพนี้ก็หนึ่งบาทห้าสิบหก เป็น high ในระดับถัดไปนะครับ ถ้าเกิดเบรกตัวแนวต้านระยะสั้นขึ้นมาได้ ตัวถัดมาเป็นตัวของ KTB หรือตัวกรุงไทยแบงก์กันบ้าง ก็ภาพของราคามีการ correct ถอยลงมาหลังจากที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างจะดีนะ ตอนที่ตกใจจากเรื่องสถาบันการเงินก็ลงมาที่ สิบหก บาท ก็ขึ้นไปเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ การ สิบเจ็ด บาทกว่าๆ แล้วก็เริ่มมีการย่อหรือถดถอยลงมาบ้าง สัญญาณของตัวรูปแบบราคาดูในตอนนี้ก็ยังมองภาพ range เชิงบวก เพราะการยกตัวในช่วงสั้นๆเนี่ยเริ่มทำ เรียกว่าเห็น low มันยกสูงขึ้นนะ ถ้าดูตามภาพนี้ก็ยังเป็นสัญญาณที่ดูน่าสนใจ result ออกมาจากโทนที่ค่อนข้างจะดีก็มีโอกาสเกิดแรง rebound สั้นๆกลับขึ้นไปได้ support หรือแนวรับระยะสั้น low ตัวใกล้สุดอยู่สัก สิบหกบาทสามสิบ ก็ตีสัก สิบหกจุดสาม สิบหกจุดห้า ใครที่ยังชอบอยู่ก็อาจจะมองช่วงจุดนั้นเป็นจุดรับเพิ่มสักส่วนหนึ่งแล้วกัน ถ้าลึกหน่อยแถวๆสิบหก มันน่าจะยากนะที่จะลงไปลึกขนาดนั้น ก็เลยยังคิดว่าสักโทนแรก สิบหกจุดสาม ถึง สิบหกจุดห้า น่าจะเป็นแนวรับตัวแรกแล้วกันแล้วก็โซนแนวต้านในตอนนี้ก็ อยากมองแถวๆตัวแนวเส้นกดตรงนี้นะ วันนั้นมันดีดกลับขึ้นไปก่อน เอ็กซ์ ดี แล้วก็ถอยลงมาเนี่ย ก็ดูภาพแล้วกัน ถ้าผ่านเส้นกดขึ้นไปได้ upside อาจจะเริ่มเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ target ในโซนถัดไปก็คงมองจุด high ก่อนหน้านี้แล้วกัน ต้านแรกในกรณีที่ดีดตัวขึ้นไปได้มี สิบเจ็ดจุดสี่ ถัดไปก็สัก สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ high เดิมของตัวกรุงไทยจะอยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบ ตามลำดับ ก็มองภาพของตัวกรุงไทยยังเป็นการแรลลี่อยู่ในการยก low ที่สูงขึ้นนะ ถอยลงมาแถวโซนแนวรับยังดูน่าสนใจอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับหรือเดินหน้าขึ้นต่อครับ ก็เป็นภาพทางเทคนิคของหุ้นสองตัวที่ที่วันนี้เรามา present ถึงนะครับผมครับ
แล้วแล้วถ้าสองตัวนี้เนี่ยในเชิงเทคนิคพี่เปรมว่าตัวไหนเทคนิคสวยกว่ากันครับ
ถ้าดูดูตามภาพของโมเมนตัมแรงเหวี่ยงเนี่ยก็คงคงชอบกรุงไทยว่า upside มันเหลือเปิดกว่า และ downside มันข้างล่างมันใกล้กว่า คือถ้ามองในทาง risk reward ถูกไหมข้างล่างมันนิดเดียว สิบห้าบาทสามสิบ จากตรงนี้มาสัก สามสี่สิบ ตังค์ถ้าจะเล่นเก็งกำไรนะ cut loss ตรงนั้นก็ไหวได้หน่อย แล้วถ้าดีดตัวกลับขึ้นมาอย่างน้อย upside ในตัว high ระยะสั้นก็พอได้ในขณะที่ ที ที บี เนี่ยมันมีเส้นขวางอยู่ด้านบนอ่ะเหมือนเป็นเพดานอยู่ด้านบน
ครับเป็นไปได้
ถ้ายังไม่เบรกเนี่ยอาจจะยังดูจำกัดอยู่แต่ภาพกลางๆก็ดูทรงของ ที ที บี มันชัดกว่านะเทรนยังเป็นกรอบที่ยกสูงขึ้นก็มองมองดูช่วงสั้น อาจจะมองกรุงไทยเนี่ยวางกลยุทธ์ในแง่ของเทรดทางเทคนิควาง stop loss วางเป้าหมายได้ง่ายกว่า ที ที บี นะครับผม
ครับโอเคครับถ้างั้นวันนี้ก็ขอบคุณทางน็อตมากนะครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ